สูตรปลาใหญ่อยู่ในแหครับ มาลุ้นเบิ่งครับว่าที่ใดวะ
คือบ่มี
โอ้ ไฟกระจัดอยู่ ไฟอานะ อ๋อเดี๋ยวค่อยอยู่ตีนเข้าไปทีละ เพื่อนไฟออกแล้ววะ
โอ้แล้วผมเงินปัน
มันเบิดแล้วทำเหตุธุรกิจ
เอออยู่ตีนเข้าไปซื้อละ
ปัน
โอ้ยใส่ที่ออกวะ กินเหี้ยเครื่องเปิ้นซึงอยู่
หลังแล้วยังยังได้รูปปลายไม่ได้ประคอละตัวนั้นเจ้ามันมาได้ใส่
ได้
อยู่เสียง นี่
เหลือจากตะละ
เจ้าเที่ยวไปส่องเบิ่งฮะ
เหลือจากตะละเอาละเบ้อ
เดี๋ยวเราคลิปหลังเนาะน้ำมันน้อยได้สั่น
ป่ายัง
น้อยอยู่ละอยู่ละอยู่ตามเทื่อพระวันเป็นได้ก็ได้โอ้เฮ มันก็สิยาวตัวน้ำมันน้อยเนาะ
นั่นก็หมด
จะป่ายังก็หมุนกิน
ก็เฮดังแดงเลยแล้วพันขึ้นแล้วมัน
กินแกนเพิ่ง ต้องที่ออกไปละ เอามาอุ้มมึงด้วยดิโอ้ดินี่ นี่เหี้ยดิ ไปละนี่ข้ามถูกหลังอยู่นี่
มันจะมีเนื้อ กำลังหาทางออก มีเมื่อบ้านเขาบอกคัดกินอยู่สังมะมีจีน
ป่าน้อยต่ำ ป่าใหญ่มาต่ำเป็นไง เนาะหอบสามละ
ไปสร้างแห่ตัวนี้แล้วเราไปทอดใช่ไหม มันเล่นอยู่หันละค่ะใช่ปะ
โอ้มันอยู่ในแหอยู่นะ แล่นลึกไปลึกมาเลย
มันอยู่มันจะไปใส่
ป่าอยู่แล้วป่านี่ อยู่สองโลคุณดูวะ
โอ้
เออ
บ่ฮอดดอก
มันบักตัวนั้นบ่มันจะเลาะด่างนี่
เออตัวมันโดดหลังเหรอ
บ่ฮอดสองโล
เออ
บ่ฮอด
พอดนี้ ถ้าจับมาอยู่ได้เลย
ฟันธงหรือบ่ฮอด ปลาสองโลบ่ธรรมดาเด้ ก็โลห้าโลหกนี่ ไม่เห็นแล้ว
โลเฟสก็เคยได้มาเลยได้
ความใหญ่ของมัน
เออตัวนี้คือ เออผมจะว่าเขาถึงหัวสองโล
เฮ้ย
เออ
ว่า
บ่ฮอดดอก อยู่ของโลเจ็ดโลแปดนี่แหละ
ฮู้ ใหญ่ครับผม
สีเลยนะ